เอาพร้อม
เอานะ
เอา เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เอา
เอา
เดี๋ยวก่อน ไม่ได้น้ำมันรั่ว ไม่ได้น้ำมันรั่ว คือเราสตาร์ทเมื่อกี้ท่อน้ำมันมันรั่ว หัวสี่ครับผม ช่างหลงไม่ได้ขันนะผมเอามื
โอ้ย
อหมุนได้
ช่างหลง
ช่างหลงไม่ได้ขันนะผมเอามือหมุนได้เลย
โอ้ตายแล้ว
ผมเอามือหมุนได้เลยช่างหลง ยังหิวข้าวแล้วเนี่ยคุณพี่เขาก็หิวข้าวแล้วเนี่ยรอ แล้วทีนี้ช่างหลงต้องต่อให้ผมนะ เอา
หมดยาง
ค้อนยางแล้วก็
ต้องต่อยาง
ข้อต่อยาว ว่าเราขันไม่ได้
เออตอนนี้ค่อยกินทีเดียวก็ได้
ตรงไหนมาล่ะอ่ะตั้งมา ตั้งลำมา โดนอินเตอร์เขาดิ เอ้ยยกขึ้นหน่อยยกขึ้น อ่ะแย่ลงมา
มันต้องใช้ฝักตายหรือเปล่าฝักตายง่าม
เดี๋ยวเอานั่นแหละ เดี๋ยว เอาค่อย
อะไร
มาเรื่อยๆเรื่อยๆ เดี๋ยว เดี๋ยวไปดูหน่อย เอาก่อน
นั่นแหละ
เดี๋ยวทางไป เดี๋ยว
นั่นแหละ
อีก เอาละ มันก็ยิ่งขันยากอยู่ช่างหลวงก็มันลืมขันอีก เป็นงานยากเลยทีนี้ โอเค มา ลองมา